สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกท่านนะคะ เข้าสู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ของเราในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสถานการณ์เฝ้าระวังเช่นนี้นะคะ คุณครูเนี่ยขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อย่าลืมล้างมือนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing ของเราด้วยนะคะ เมื่อต้องเข้าไปอยู่ในที่ที่มีคนจำนวนมากค่ะ หากสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย เราคงจะมีโอกาสได้พบกันนะคะ แต่ช่วงนี้เราก็เรียนรู้ไปก่อนแบบทางออนไลน์นะคะ ก็คือ YouTube ของเรานี่เอง และทาง On Hand นะคะ ก็คืออุปกรณ์ต่างๆ เนาะ สู้ๆค่ะ แล้วก็ตั้งใจเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนเลยค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอแนะนำตัวเองกันก่อนว่าคุณครูเป็นใครนะ คุณครูชื่ออะไร อ้าวมา วิชาของคุณครูนั้นก็คือวิชาภาษาไทยนะคะ ในชั้นป ห้า ของเรานี่เองนะ เราจะเรียนกันทั้งหมด สี่คาบนะคะ ต่อสัปดาห์หนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ตั้งใจเรียนนะ เพราะว่าค่อนข้างจะเรียนเยอะพอสมควร อ่ะ มาดูช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันดีกว่า ว่าจะติดต่อครูได้ทางไหนบ้างนะคะเอานะ อันแรกก่อนเลยเบอร์โทรศัพท์นะคะ นักเรียนสามารถโทรถามปัญหาทุกๆอย่างได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับรายวิชาหรือมีปัญหาอื่นๆนะคะ ที่สงสัยเช่นกัน ก็สอบถามมาได้ที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า แปด ห้า เก้า สี่ นะคะ ใช้เบอร์นี้นะคะ หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ได้พิมพ์เบอร์เดียวกันค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นมาเองเนาะ Messenger ก็ได้นะคะ แชทมาถามกัน แต่ยังไม่รับ Facebook เนาะ แต่ Messenger โอเคค่ะ ได้ อ่ะ ครูชื่ออะไร ครูชื่อคุณครูภัสสรนันทน์นะคะ ทองนอก หรือว่าคุณครูจุ๊บแจงนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวครูจะขออนุญาตย้ายตัวเองสักครู่นะคะ เพราะว่าจะมองไม่เห็น อ่ะ เห็นแล้วเนาะ ตอนนี้เห็นชื่อเต็มๆแล้วนะคะ ชื่อค่อนข้างเขียนยาก แต่ไม่เป็นไร ถ้าใครเขียนไม่ทันเขียนไม่ได้ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างเขียนให้ดูนะคะ ว่าเขียนอย่างไรค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ย เราก็ต้องมีสัญญาที่เราจะต้องทำร่วมกันนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนมาอีกรอบนึงเนาะ เพราะว่ามองไม่เห็นข้อความ โอเคค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูสัญญากันดีกว่าว่าถ้าเราต้องเรียนออนไลน์เนี่ย สิ่งสำคัญในการเรียนออนไลน์นั้นคืออะไร ข้อที่หนึ่งเลย ระเบียบวินัยค่ะ เราจะต้องมีระเบียบวินัยแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบนะคะ ต่อตนเองอย่างสม่ำเสมอค่ะ อ่ะอย่างที่สองค่ะ การเข้าเรียนออนไลน์นะคะ ก็ต้องควรเข้าเรียนในทุกๆครั้งนะคะ แล้วก็ในทุกๆคลิปด้วย รับชมให้จบนะคะ พยายามอย่าเลื่อนผ่านโดยที่ไม่จำเป็น เพราะว่านั่นจะทำให้หนูเกิดความสับสน แล้วก็ไม่เข้าใจในบทเรียนค่ะ อย่างที่สามนะคะ การทำงานก็ขอให้ทำอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ส่งด้วยตามกำหนดเวลาที่นัดหมายกันไว้ เพราะว่าคุณครูจะได้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ช่วยเหลือได้หากเราสงสัยตรงไหนจะได้แก้ไขกันอย่างทันท่วงทีค่ะ ข้อที่สี่เลยนะคะ ปรับตัวค่ะ เราต้องปรับตัว เพราะว่าช่วงนี้เราไม่สามารถพบกันได้เนาะ เราต้องปรับตัวเอง เปิดใจ แล้วก็เรียนรู้เรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นเนาะ เราเนี่ยคุยกันโดยตรงไม่ได้ ดังนั้นช่องทางในการแสดงความคิดเห็นที่สำคัญก็คือช่องทาง YouTube นะคะ ด้านล่างนั่นเอง สามารถพิมพ์คำถามข้อสงสัยต่างๆมาได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าขอนิดนึง การแสดงความคิดเห็นนั้นต้องเป็นไปอย่างสุภาพนะ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยเนาะ โอเคค่ะ อ่ะ ต่อไปเนาะ คราวนี้ใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมหรืออยากที่จะสร้างสรรค์ข้อตกลงนะคะ ที่นอกเหนือไปจากที่ครูบอกไปแล้วเนี่ย สามารถที่จะเขียนเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ในสมุดนะ ดังนั้น ห้า ข้อเมื่อสักครู่นี้คุณครูขออนุญาตให้นักเรียนจดลงไปในสมุดด้วยนะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อนะ โดยลงในสมุดเดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้นะคะ อ่ะ แล้วก็ขออีกนิดนึงอยากเพิ่มเติมอะไรที่เอ๊ะครูลืมข้อนี้หรือเปล่า หรือว่ามีอะไรอยากจะให้ครูได้ทราบเนี่ยเพิ่มมาอีกสามข้อนะคะ เป็นอย่างน้อย แต่ถ้ามากกว่านั้นก็ยินดีค่ะ ยินดีรับฟังเนาะในสมุดนะคะอ่ะโอเคค่ะ ต่อไปเลยดีกว่า เรามาดูที่หนังสือเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็สมุดของเรา หนังสือเรียนที่เราจะใช้นั้นมีอยู่สองเล่มด้วยกัน เล่มแรกนะคะ ก็คือเล่มภาษาพาที เล่มนี้ถือเป็นเหมือนกับพระเอกคนสำคัญของเราเลย เพราะว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นหลักภาษาแล้วก็เนื้อหาใจความต่างๆที่สำคัญที่เราจะต้องรู้ในชั้นของเรานะคะ ต้องมีหน้าตาแบบนี้นะ ปห้านะไม่เอาปอื่นนะคะ ต่อไปมาพระเอกรู้แล้วก็เป็นนางเอกกันบ้างค่ะ นางเอกของเราก็คือเล่มหอยสังนั่นเองวรรณคดีลำนำนะคะ เป็นรูปเด็กผู้ชายอยู่กับหอยสังนะคะกำลังมองมาอย่างน่ารักนะคะ ในเล่มนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับวรรณคดีที่เราจะรู้จักบทอาขยานต่างๆที่เราจะต้องท่องให้ได้นะคะ ในปีการศึกษานี้นะ รวมไปถึง เรื่องราวที่สำคัญนะคะที่นักเรียนควรจะรู้เพื่อจะส่งเสริมให้เราเป็นคนที่เก่งแล้วก็รักในวิชาภาษาไทยค่ะในเล่มที่สามนะคะเป็นเล่มของแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่มนี้เนี่ยจะเป็นตัวเก็บคะแนนเป็นเหมือนเพื่อนหรือผู้ช่วยของพระเอกและนางเอกเลยเพราะว่าคะแนนจะอยู่ในเล่มนี้เป็นสำคัญเลยนะคะอ่ะเล่มต่อมาค่ะก็คือสมุดสมุดเนี่ยขอเป็นสมุดปกแข็งนะคะจะใช้สีอะไรไม่ว่ากันชอบสีไหนใช้สีนั้นนะคะแล้วก็จดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยขออย่างหนึ่งวิชาภาษาไทยใช้เลขไทยนะคะอย่างสม่ำเสมอเนาะไม่มีเลขอาราบิกนะคะยกเว้นแต่เสียแต่ว่าบางเรื่องที่อนุญาตให้ใช้ได้นะคะอ่ะต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะตรงหมายเหตุด้านล่างนะคะใบงานหรือชิ้นงานเนี่ยจะมีการมอบหมายให้เป็นบางสัปดาห์ไม่ใช่ในทุกๆครั้งดังนั้นก็รบกวนว่าเดี๋ยวดูกันไปนะคะว่าสัปดาห์ไหนจำเป็นต้องใช้ก็จะให้เพิ่มเติมไปนั่นเองแต่หลักๆแล้วก็คือสี่เล่มด้านบนนี้สม่ำเสมอค่ะเอามาเรียนด้วยกันนะคะอ่ะต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ค่ะขึ้นป ห้า แล้วต่างกับป สี่ อย่างไรต่างแน่นอนค่ะเราไม่ใช้ดินสอในการเขียนส่วนใหญ่เราจะใช้ปากกานะคะปากกาที่ใช้เป็นปากกาสีน้ำเงินแต่ถ้าสีน้ำเงินมีปัญหาอนุญาตสีดำก็ได้เป็นบางครั้งแต่ขอนะเป็นน้ำเงินไว้ก่อนเพราะว่าจะเห็นได้ชัดเจนนะคะปากกาชิ้นแท่งด้ามที่สองอ่ะเป็นสีแดงสีแดงเอาไว้ทำอะไรขีดเส้นเลยค่ะเวลามีข้อความหรือขีดใต้วันที่นะคะเราใช้ปากกาสีนี้เป็นหลักนะคะสีแดงต่อไปอย่างที่สามค่ะก็คือไม้บรรทัดนั่นเองไม้บรรทัดก็เอาไว้สำหรับขีดเส้นนะคะข้อความใจความหรือว่าเมื่อจบการเรียนรู้ในแต่ละเรื่องเนี่ยเราก็ขีดเส้นใต้ให้สวยงามไม่ใช้มือเราขีดนะคะต่อไปค่ะเป็นดินสอนะคะดินสอใช้ทำอะไรหนึ่งเลยใช้วาดรูปนะคะเวลามีการตกแต่งต่างๆเราก็จะใช้ดินสอเนี่ยในการวาดและตกแต่งแล้วก็เวลาที่เราคัดลายมือนะคะหรือเขียนเรื่องที่จะต้องเน้นการเขียนเยอะๆครูจะไม่ให้คุณใช้ในปากกานะคะเพราะว่าถ้าผิดพลาดเมื่อไหร่เนี่ยการลบจะทำให้มันไม่สวยงามนะคะดูแล้วไม่เรียบร้อยไม่เป็นระเบียบก็เลยรบกวนว่าดินสอนี่ก็เป็นของคู่กายเหมือนกันนะคะอาวุธนี้ก็ต้องพกพาไว้ข้างกายเสมอค่ะต่อไปค่ะลิควิดนะคะลิควิดก็คือน้ำยาลบคำผิดนั่นเองเนาะ อันนี้เราจะใช้สำหรับลบข้อความที่มันผิดพลาดนะลบให้เรียบร้อยจะใช้ในรูปแบบไหนไม่ว่ากันแต่ขออย่างเดียวลบให้เรียบร้อยนะคะ ยางลบค่ะต่อไปใช้ลบดินสออันนี้ใช้เป็นอยู่แล้วไม่ต้องบอกนะคะไฮไลท์เอามาทำอะไรไฮไลท์เน้นข้อความเคยเห็นใช่ไหมคะเป็นสีสีหลายสีเลยอันเนี้ยเราเน้นข้อความที่สำคัญได้ถ้าเราอยากจะเน้นเราเน้นได้เลยนะคะสีอะไรก็ได้เนาะและสุดท้ายก็คือมองไม่เห็นอีกครูบังนะคะเป็นสีนะคะสีเอาไว้สำหรับตกแต่งนะคะ รูปภาพของเราแล้วก็ชิ้นงานของเราให้สวยงามสุดยอดไปเลยค่ะอ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกนั่นก็คือเรื่องของคะแนนเนาะคะแนนเก็บแล้วก็คะแนนสอบเนี่ยแหละสำคัญที่สุดแล้วนะคะ คะแนนแรกเลยคือคะแนนเก็บนะคะ จะมีทั้งหมด สี่สิบ คะแนนนะเก็บอะไรบ้างหนึ่งสมุด จดไปเรื่อยๆจดให้สวยๆไม่ต้องรีบนะคะ ก็พยายามตั้งใจจดไป อย่างที่สองก็คือในเรื่องของทักษะภาษาเล่มที่เป็นแบบฝึกหัดนะคะ จะมีเนื้อหาเรื่องราวที่อยู่ในบทเรียนของเรานะคะ ก็จะเยอะนิดนึงแต่ว่าก็อยากให้เราค่อยๆทำไปเนาะคิดว่าถ้าทำสม่ำเสมอยังไงก็เสร็จแน่นอนนะคะ อย่างที่สามใบงานชิ้นงานค่ะ อันนี้จะมีเป็นบางครั้งไม่ใช่ทุกครั้งนะคะ แล้วก็คะแนนสุดท้ายคือคะแนนจิตพิสัย อันนี้เพิ่มเติมเพราะว่า เป็นคะแนนสำคัญนะคะ ใครที่ตั้งใจเรียนส่งงานครบถ้วนนะคะ แล้วถ้าเกิดเราเจอกันเมื่อไหร่เนี่ย ใครกล้าพูดกล้าคิดกล้าแสดงออก แล้วก็หลายๆอย่างหลายๆอย่างเลยเนาะที่ยังพูดถึงไม่ได้ในตอนนี้ ก็อยู่ในคะแนนส่วนนี้ค่ะอ่ะ อันนี้ก็เป็น สี่สิบ คะแนนแล้วนะจาก หนึ่งร้อย คะแนน คราวนี้มาดูในส่วนที่สองค่ะ ส่วนที่สองเป็นคะแนนสอบย่อยนะคะ สอบย่อยก็คือจะมีอีก ยี่สิบ คะแนนนะคะ ก็มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือการเขียนไทยเนาะ เขียนไทยเนี่ยอ่ะตอนนี้อาจจะยังเขียนไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันเมื่อไหร่ก็ว่ากันอีกทีนึง อาจจะปรับเปลี่ยนไปนะคะ ตามรูปแบบของการเรียนรู้ค่ะ อย่างที่สองนะคะ เดี๋ยวนะคะ มันอะไรขึ้นมาสักครู่ค่ะ สอบค่ะ การสอบนะ เป็นการสอบท้ายบทนะคะ ท้ายบทเรียนในแต่ละบทเรียนก็จะมีการทดสอบความรู้ว่าเราเรียนรู้เรื่องหรือเปล่า เข้าใจหรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการท่องบทอาขยานนะ ท่องบทอาขยานจะมีอยู่ประมาณห้าบทหลักๆ ก็อยากให้เราฝึกท่องกันให้ได้ แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ รอไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจะสอนอีกทีนึง อันนี้รวมไปกี่คะแนนแล้วคะหกสิบคะแนนแล้วนะ เหลืออีกสี่สิบอยู่ไหน สี่สิบสุดท้ายอยู่ที่การสอบค่ะ สอบอยู่สองครั้งนะคะ นั่นก็คือสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่งกับสอบปลายภาคเรียนที่สองนะคะ ก็รวมแล้วอีกสี่สิบคะแนน ทั้งหมดก็กลายเป็นหนึ่งร้อยคะแนนเต็ม ดังนั้นคะแนนส่วนใหญ่อยู่ที่คะแนนเก็บ และก็การสอบย่อยเนาะ ทำงานชิ้นงานให้ครบ ยังไงก็มีคะแนนแน่นอนค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการใช้สมุด อ่ะ วันนี้สมุดของเรา เดี๋ยวขออนุญาตหยิบสมุดมาดูกันนะคะ สมุดคุณครูวันนี้ครูใช้สี อ่า เรืองแสงไปเลย เป็นสีเหลืองนะคะ มองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่ะ ทีนี้
ก็มันมองคน
หน้าปกเนาะอ่ะเห็นไหมสมุดเราล่องหนเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อีกแล้วนะคะ ด้านหน้าเขียนนะคะ ชื่อเขียนนามสกุล แล้วก็ทุกอย่างให้ครบถ้วนเนาะ ในวิชาภาษาไทยของเรานะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะเอาเปิดมาในหน้าแรกเอาเห็นแล้วทีนี้ไม่ล่องหนแล้ว เอ้ย มีตัวตนอยู่จริงนะอ่ะหน้าแรกของเราทำอะไรนะคะ หน้าแรกถือว่าเป็นหน้ารองปกนะคะ ก็จะให้เขียนรายละเอียด เดี๋ยวตรงเนี้ยคุณครูได้ถ่ายรูปไว้ให้แล้วในตัวอย่างการเขียนในหน้ารองปกหน้าแรกนะคะ เขียนอะไรบ้างไม่เยอะ เขียนวิชา เขียนชื่อครูนะคะ เขียนเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เกี่ยวกับตัวเองเล็กน้อย เผื่อวันใดวันหนึ่งหนูใช้งานมันหนัก หน้าปกหลุดหายไป ครูก็จะรู้ว่า อ๋อ นี่ของใครนะคะ ตกแต่งด้วยให้สวยงามนะคะ อ่ะ ตกแต่งด้วยนะ ระบายสีเล็กน้อยหรือจะเขียนอะไรให้มันสวยงามเพิ่มเติมได้เลยยินดีเต็มที่เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปเปิดมาอีกหน้าหนึ่ง หน้านี้นะคะ เราจะเขียนสัญญาใจเมื่อกี้สิบ ไม่ไม่ใช่สิบข้อสิห้าข้อเท่านั้นเองเนาะ เขียนให้เรียบร้อยแล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วย เดี๋ยวตัวอย่างจะมีให้ดูนะคะ ในสไลด์ก่อนสุดท้ายนะคะ ว่าเขียนอย่างไร พอเปิดมาอีก อ่ะ หน้านี้ สามข้อนะจ๊ะ ที่ตกลงว่าจะเพิ่มเติม อยากบอกอะไรเพิ่มเติม บอกมาเลยนะคะ เช่นห้ามกินขนมเวลาเรียนออนไลน์สมมุตินะ อ่าหนูก็เขียนมานะคะ มันเป็นข้อตกลงของตัวเองกับครูเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะมาอ่านแล้วอยากรู้ว่าของหนูคืออะไร ขออีกสามข้อเป็นอย่างน้อยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาที่หน้าที่สี่แล้ว ก็คือหน้านี้แหละที่เรากำลังจะทำกันนะคะ คุณครูอยากให้เราแนะนำตัวให้คุณครูได้รู้จักหน่อยว่าเราเป็นใครนะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่นนะคะ ชื่ออะไรบ้าง วิชาที่ชอบ ชอบวิชาอะไรนะ วิชาที่ไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรนะคะ งานอดิเรก งานอดิเรกคืออะไรจ๊ะ ก็คือสิ่งที่หนูชอบทำในเวลาที่หนูว่างนะคะ เช่น หนูอาจชอบฟังเพลง ชอบร้องเพลง ชอบเต้น อ่ะ แล้วแต่เลย เอาที่ชอบเลย ชอบกี่อย่างก็เขียนมานะคะ ในสมุดอยากรู้ว่าชอบอะไร บางคนชอบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ สุดท้ายก็คือสิ่งที่อยากจะบอกครู อยากบอกอะไรเพิ่มเติมบอกมาเลย หนูอยากได้เกรดซีค่ะ อ่ะ พูดมา ให้ โอเคนะ อยากบอกอะไรบอกมาได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่สี่เนี่ย ให้ ในส่วนของตรงนี้ลงไปนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็ตกแต่งวาดรูปมาให้หน่อยนะ วาดรูปการ์ตูน รูปอะไรก็ได้ที่หนูชอบนะคะ มาหน้าหนึ่ง อ่ะ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เขียนเลขไทยด้วยนะคะ แล้วก็ แต่งตกแต่งระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เพราะมันเป็นงานชิ้นแรกเลยของเรานะ อ่ะ ต่อไป คราวนี้เราจะเข้าสู่บทเรียน ซึ่งวันนี้บทเรียนของเราไม่ยากเลย จะบอกว่า ทำมาตั้งแต่ป หนึ่งแล้วนะคะ มันคืออะไร ลองสังเกตภาพต่อไปนี้ค่ะ เป็นไงคะ สวยงามไหมคะ อ่านรู้เรื่องหรือเปล่า ภาพเหมือนหนอนเลยหนังสือเลยเนาะ เนาะ อ่านไม่ออกใช่ไหมจ๊ะ อ่ะ ความรู้สึกน่าจะรู้สึกเหมือนกันว่า เอ๊ะ เขาเขียนอะไรเนี่ยครู ใช่ ครูก็อ่านไม่ออกนะคะ อ่ะ มาดูอีกภาพหนึ่งซิว่าเรารู้สึกอย่างไร อ่า เห็นไหม ความแตกต่างเป็นไงคะ ข้างนี้กับข้างนี้นะคะ ข้างนี้เนี่ยอ่านไม่ออกถูกป่ะ แต่ข้างนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยและรู้เรื่อง นั่นแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจและใส่ใจของการเขียนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการคัดลายมือค่ะ การคัดลายมือเนี่ยมันคืออะไรคะ มันก็คือการเขียนตัวอักษรด้วยความบรรจง ถูกต้องสวยงาม และอ่านได้ง่ายนะคะ แล้วก็การคัดลายมือเนี่ยมันมีทั้งแบบที่เป็นตัวเต็ม แล้วก็ตัวครึ่งบรรทัด ถามว่าป ห้า ของเราเนี้ยต้องคัดแบบไหนคะคุณครู ครูบอกเลยค่ะ จริงๆแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ทั้งสองแบบไปพร้อมๆกัน แต่ด้วยความที่เราโตขึ้นแล้ว เราก็ต้องฝึกถูกไหมคะ ให้ตัวใหญ่เนี่ยเหลือขนาดที่เล็กลง แต่ก็ยังดูน่ารักเหมือนเดิม นั่นก็คือครึ่งบรรทัดนั่นเองนะคะ การคัดลายมือจึงเป็นพื้นฐานสำคัญเลยในการเขียนหนังสือค่ะ ให้มีความรวดเร็ว จริงๆแล้วเนี่ยการคัดลายมือที่ดีจะบ่งบอกเลยว่าเราเนี่ยเป็นคนยังไงนะคะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยไหมนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูต่อเนาะในเรื่องของการคัดลายมือเนี่ยเราจะเก่งได้เราก็จะต้องมีเทคนิคง่ายๆนะคะ ไม่กี่ข้อ เทคนิคข้อแรกเลยก็คือการนั่งค่ะ เวลาเราคัดลายมือเนี่ยบางคนบอกอุ๊ยหนูตั้งใจแล้วนะ หนูพยายามแล้วนะ แต่ทำไมมันยังออกมาไม่เป็นอย่างเงี้ยทำไมตัวอักษรมันเอียงคะครูทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีคำถามสารพัด เพราะฉะนั้นลองเอาเทคนิคสิบข้อนี้ไปลองประยุกต์ใช้ดูซิว่าถ้าหนูทำตามแล้วหนูจะทำได้ดีขึ้นหรือเปล่า ข้อแรกค่ะ นั่งตัวตรงไม่เกร็งนะ นั่งตัวตรงเนาะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ ก็คือการจับปากกาหรือดินสอ จับให้ถูกต้องนะคะ นิ้วที่จะเอาไว้จับเนี่ยก็คือโป้งเป็นนิ้วหลักถูกไหมคะ มีนิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนางในการจับปากกาให้ถูกรูปแบบนะ ไม่ต้องเอานิ้วก้อยนี่เป็นอิสระก็แค่ควบคุมอยู่ด้านหลังนะคะ เขาบอกว่าระยะห่างเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วในระหว่างของปลายดินสอเนี่ยห่างกับมือเนี่ยหนึ่งนิ้วนะคะ ถึงจะทำให้เขียนได้สวย ก็ลองไปทำดูเนาะ ข้อที่สามค่ะ การลากน้ำหนักของเส้นตัวอักษร ก็ต้องลากอย่างสม่ำเสมอ ค่อยๆลากขึ้น ลากลง ลากโค้งนะคะ ไม่รีบ ไม่รีบนะ เน้นย้ำว่าไม่รีบ แต่ว่าถ้าตอนไหนที่ต้องจดเร็วก็อาจจะต้องรีบนิดนึง แต่ตอนนี้ขอแบบไม่รีบไปก่อนนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ การเขียนเนาะ ตัวอักษรก็ต้องไม่บอด ไม่บอด บอดคืออะไรคะ บอดก็คือตัวดำเลยค่ะ หัวดำปิดปีเลยมองไม่เห็นอะไรเลยนะ ไม่บอด แล้วก็วางสระให้ถูก ไม่โท ไม้เอกวางตรงไหน วรรณยุกต์นะคะ อยู่ตรงไหนให้ถูกต้องค่ะ อ่ะ ต่อไปเทคนิคข้อที่ ห้า อ่ะ ขออภัยนะคะ ข้อห้าลืม ข้อห้าเนี่ย ขนาดตัวอักษรก็ต้องเท่ากันนะคะ ไม่เอนเกินไปนะคะ ต้องให้มันมีลักษณะตรงเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ข้อที่หกค่ะ การเขียนตัวอักษรนะคะ ก็ต้องเขียนจรดเส้นบรรทัดบนล่างเลยพอดี ในกรณีที่ถ้าเป็นตัวเต็มเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวครึ่งก็ให้ดูว่าระยะไหนที่มีความเหมาะสม เราอาจจะขีดเส้นของเราเป็นเส้นระดับสายตาของเราให้ตรงขึ้นก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน ข้อที่เจ็ดการเขียนเว้นวรรคค่ะ หรือเรียกว่าช่องไฟ ไม่ได้เขียนกันจะติด โอ๊ยหายใจไม่ออกเนาะ ลองคิดสภาพเหมือนเราไปยืนเบียดกับใครสักคนอะแล้วมันอึดอัดอะอย่างนั้นแหละ มันก็ทำให้ไม่สวยถูกป่ะ หรือตัวอ้วนเลย ถ้าหม้อข้าวหม้อแกงบรรทัดเต็มลูกเขียนไม่ได้อีกนะ ที่เต็มแล้ว หนูต้องเขียนให้มีความพอดี ไม่เบียดไป แล้วก็ไม่อ้วนจนเกินไปนะคะ อ่ะ ต่อไปการคัดข้อความจะต้องไม่มีการ เอ่อ เขียนฉีกคำนะคะ หรือเรียกว่าการเว้นระหว่างบรรทัดเนี่ย ก็จะต้องไม่ใช่เช่น อ่ะ ฉันกินข้าวมาอยู่ตรงนี้ อย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะ เราต้องยกไปด้วยกันให้หมด ถ้าเขียนไม่พอก็ต่อในบรรทัดใหม่ได้นะคะ อย่าแยกคำกันนะ เพราะว่าเขาเป็นคำเดียวกันนะคะ ข้อต่อไปค่ะ เรื่องของการรักษาความสะอาดสำคัญมากเลยห้ามมีรอยขูดขีด ดังนั้นครูถึงบอกไงว่าเขียนเยอะให้ใช้ดินสอ เราจะไม่ใช้ปากกาในการคัดลายมือนะคะ เพราะเราลบแล้วมันน่าเกลียดอะ ดูแล้วไม่สะอาดไม่เรียบร้อย เราก็ใช้ดินสอแทน โอเค อ่ะ สุดท้ายค่ะ ข้อที่สิบ มีเวลากำหนดเนาะ การกำหนดเวลาก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมารีบทำวันสุดท้ายถูกป่ะ เราก็ค่อยๆทำ ค่อยๆเขียนไป รับรองว่ายังไงสวยแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของความสำคัญสุดท้ายแล้ว ทำไมถึงอยากให้รู้นักรู้หนาเนี่ยว่าคัดลายมือมันมีเทคนิคอะไร ทำไปทำไม หนูก็เขียนของหนูได้น่ะ ครูอ่านออก เฮ้ย จริงๆแล้วการคัดลายมืออ่ะ มันเป็นสิ่งที่แสดงถึงความตั้งใจนะของเรา แล้วก็คนที่ลายมือสวยเนี่ยแสดงได้เลยว่าเรามีความทำงานเนี้ยอย่างพยายามแล้วก็มองถึงความเรียบร้อย ทำให้คนอ่านเนี่ยอยากจะอ่านอยากจะเรียนรู้ไปด้วยนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของการฝึกฝน ใครก็ตามที่บอกว่าตอนเนี้ยหนูเขียนไม่สวยหรอกครู หนูเขียนอย่างนี้อย่างนั้น ครูบอกเลยว่าถ้าหนูตั้งใจพยายามที่จะฝึกฝนต่อไปลายมือของหนูจะต้องดีขึ้นแน่นอนเลยค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วงานชิ้นต่อมา อันนี้ดูเยอะหน่อยนะ แต่ไม่ต้องตกใจ อ่ะ ครูขออนุญาตข้ามตัวไม่บังนิดนึงเนาะ เพราะไม่งั้นจะบังว่า เลขหน้าคืออะไรนะคะ อ่ะ ทีนี้ ดูนะคะว่าสิ่งที่มอบหมายมันดูเหมือนเยอะแต่จริงๆแล้วไม่ยากนะคะ ให้ไปฝึกคัดลายมือมาค่ะ ในหนังสือเล่มนี้อ่าทักษะภาษาเล่มนี้เลยนะคะ ให้คัดแบบตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ แล้วก็เว้นบรรทัดให้ด้วย ถามว่าบางข้อบางหน้าเขาบอกให้เขียนเต็ม แต่ที่ไม่พอ ดังนั้นครูขอเป็นครึ่งทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องสนใจในนี้นะ เพราะว่าเราได้พูดคุยกันแล้วว่าเราจะนัดเขียนเป็นแบบครึ่งบรรทัดนะคะ ซึ่งหน้าที่จะเขียนเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ดูตามในสไลด์นี้ได้นะคะ ดูไม่ทันก็หยุดไว้ก่อน จะได้ดูได้ถูกต้อง มีทั้งหมดแล้ว สิบหก หน้า แต่ไม่ต้องตกใจนะ ทำอีกตั้งหนึ่งสัปดาห์ ยังไงก็ทำเสร็จ ค่อยๆทำไปวันละบทสองบท หน้าสองหน้า ยังไงก็เสร็จแน่นอนค่ะ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เลขไทยเขียนให้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ถ้ามีไม่ต้องรีบนะ ดินสอนะจ๊ะ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของการเขียน อ่ะ ขออนุญาต อีกนิดนึงย้ายตัวเองอีกแล้วนะคะ ย้ายไปแล้วย้ายมาน้องครูเนาะ อ่ะ นี่นะคะ หน้ารองปกนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ นี่คือรูปแบบนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็สัญญาที่เราจะเขียนกันห้าข้อนะคะ ก็เขียนแบบนี้แบบบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ไม่ยากแน่นอนค่ะ พยายามต่อไปค่ะ เอาละค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการคัดลายมือแบบครึ่งบรรทัดและเว้นบรรทัดนะคะ ลองพยายามแล้วก็ลองฝึกฝนทำไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ ค่อยๆทำไปนะ ไม่รีบ เอาล่ะ สุดท้ายแล้วล่ะ จะมาสรุปภาระงานของวันนี้กันดีกว่าว่ามีงานอะไรบ้าง ดูเหมือนจะเยอะ แต่จริงๆแล้วไม่ยาก ถูกต้องไหม สมุดนะคะ เราจะเขียนอะไรบ้าง หนึ่ง เขียนปกด้านใน ตกแต่งให้สวยงาม สอง เขียนสัญญาใจ ห้า ข้อที่อยู่ในสไลด์แล้วนะคะ สาม เขียนข้อตกลงเพิ่มเติม ทั้งหมด สาม ข้อของหนู แต่เพิ่มได้อย่างน้อยแค่ สาม ข้อนะคะ อย่างที่สี่เลยค่ะ เขียนแนะนำตัวเองตามข้อหัวข้อที่คุณครูบอกไปนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ส่วนในเล่มแบบฝึกหัดนะคะ ก็ให้มีการคัดลายมือทั้งหมด สิบหก หน้า ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดและใช้ดินสอนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ไม่ยากเนาะ แล้วงานดังกล่าวทั้งหมดนี้จะส่งในวันไหนคะ งานจะส่งในวันพุธนะคะที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ซึ่งเรามาเจอกันอีกทีเราก็จะมาดูกันว่าใครทำเรียบร้อย ครูมีรางวัลให้นะ คนที่ตรงต่อเวลาเนี่ย ลืมบอกไปในทุกๆครั้งที่ส่งงานนะคะ จะมีการเก็บสะสม โอ้ย ติดอ่างไปแล้วครูเนี่ย สะสมแต้มดาวนะคะ รางวัลแต่ละครั้งเนี่ยก็จะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อครบสิบเมื่อไหร่เรามีของรางวัลมาแลกกันแน่นอนนะคะ ทั้งนั้นทำงานให้เรียบร้อย หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากพวกเรานะเป็นอย่างดีนะคะ เชื่อมั่นในตัวพวกเราทุกคนนะคะ แม้จะยังไม่รู้จัก แม้จะยังไม่เจอหน้ากัน แต่จะพยายามดูจากงานนี่แหละ แล้วจะเรียนรู้คุณไปจากงานของคุณนะคะอ่ะสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอฝากคำคมสั้นๆง่ายๆเอาไว้ให้กับพวกเราทุกคนค่ะ แม้วันนี้อาจจะเหนื่อยไปสักหน่อยนะคะ แต่ถ้ามีความพยายามฝึกฝนไปบ่อยๆ รับรองค่ะ สบายแน่นอนอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันในครั้งต่อไปชั่วโมงที่สองนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
No more, no more.